สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกันในรายการ Sahamit NP 128 ทีม K Knockout นะครับเป็นการแข่งขันของเพจสหมิตรเรานั่นเองเนาะทุกคนฝากกดติดตามเป็นกำลังใจก่อนจะชมคลิปอันเมามันสะใจเร้าใจกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้เป็นคู่ชิงชนะเลิศครับผมเป็นการพบกันระหว่างคุณปาล์มจากขอโทษนะครับคุณอาร์มจากขับ GOK เนาะถ้าจำไม่ผิดเป็นคำนำหน้า GOK นะครับพบกับคุณเฟิร์สจากขับ NGU ครับคนนี้ดีกรีไม่ธรรมดาครับรองแชมป์จากรายการ eFootball Thailand Next Gen ในปีต้นปี 2025 ที่ผ่านมาเป็นสายการแข่งขันของนครปฐมยูไนเต็ดนะครับ
สวัสดีครับ ผมเฟิร์ส XNGU ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ อาร์มครับ
มาดู line up ทั้งสองฝ่ายกันดีกว่าครับผมคุณเฟิร์สจะใช้เป็นแผน 4-1-2-3 long ball counter โค้ชเป็นอินซากิครับผมผู้รักษาประตูเป็นบุฟฟอนเป็นร่างยูเวนตุสเนาะแล้วก็เซนแบ็ก2ตัวเป็นตูรามกับอาราโฮแบ็กซ้ายเป็นเปาโลบาดินีแบ็กขวาเป็นบากามี่กลางรับเป็นวีเอร่านะผมกลางรุก2ตัวเป็นโยฮันครับกับมิเชลพัตตินีแล้วก็หน้า3ตัวมีหน้าต่ำตัวหนึ่งครับผมเป็นลุงเปเล่หน้าซ้ายเป็นโซเลสแล้วก็หน้าขวาเป็นลุมมินิเก้นะครับมาดูของคุณปาล์มบ้างครับผมคุณปาล์มใช้เป็น 4-1-2-3 long ball counter เช่นเดียวกันเลยครับผมโค้ชคนเดียวกันเป๊ะผู้รักษาประตูใช้เป็นปีเตอร์ชไมเคิลครับผมวันไดไลกาดเป็นเซนเตอร์แบ็กครับผมแบ็กซ้ายฟินิชลามแบ็กขวาตูลาม เวียร่ากลางรับครับผมกลางลูก2ตัวจะเป็นโยฮันครับเบอริงแฮมหน้า3ตัวเช่นเดียวกันครับผมเอ็มบัปเป้โซเลสหน้าต่ำเป็นลุงเปเล่นะครับมาดูกันครับคู่ชิงชนะเลิศของเราในวันนี้ครับผมระหว่างคุณเฟิร์สกับคุณอาร์มนะครับใครจะอยู่ใครจะรอดใครจะรับเงินรางวัลอันแสนทรงเกียรติกันไปนะครับ คุณเฟิร์สเป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนนะครับผมเริ่มจากซ้ายไปขวาผมในสีเสื้อของทีมอินเตอร์มิลานนะครับส่วนคุณอาร์มก็ตั้งรับก่อนนะครับผมในสีเสื้อหวานแหววสีชมพูเป็นชุดของอินเตอร์ไมอามี่ครับผมคุณเฟิร์สขึ้นเกมมาที่ปาตินี่ครับผมมาที่ลูมินิเก้มาที่ปาตินี่อีกทียึกยักยักประทัดปั่นโค้งๆเรียบร้อยครับลูกนี้ โอ้โห เร็วมากครับ2นาทีเท่านั้นมา play แรกก็เปิดฉากกันแล้วครับผมคุณเฟิร์สขึ้นนำไปก่อน1-0ลูกนี้ one two 2คนครับสวยงามมากผมหาช่องรับประทัดปั่นโค้งๆติด outside curler เข้าไปครับผม ขึ้นนำไปก่อนครับคุณเฟิร์สครับผม1-0จากมิชาเอลพาทินีครับผมคุณอาร์มขึ้นเกมมาที่พัทริกเวลาผมมาที่ยวนครับตรงกลางยึกยักเข้าไป1ที2ที3ทีส่งติดตรงกลางเวลาผมคุณเฟิร์สสวนครับมาที่ลูมินิเก้ลูมินิเก้มาที่พาทินี ไปเล่ไปเล่ตอกส้นมาที่โซเลสเบิ้ลมาลูมินิเก้ยังไง ได้ไหมลูกนี้2เรียบร้อยครับผม2 play เท่านั้นครับ คุณเฟิร์สบอกขอ2 play พอคุณอาร์มบอกอะไรนี่ ยังไม่ได้ตั้งหลักเลย5ทีเท่านั้นนะครับผม 2-0 แล้ว กันยากลูกนี้เป็นสามเหลี่ยมบุกเป็นแบบเป็นสามเหลี่ยมเลยก็คือแบบกองหลังดันขึ้นมาแล้วไม่สามารถแบบกลับหลังไปรับทัน เอาละครับผมคุณเฟิร์สกุมความได้เปรียบไปก่อนนะนำไปก่อน2-0เลยเนาะพ้องเพิ่งจะ5นาทีเท่านั้นครับคุณอาร์มอยู่ไม่ได้แล้วขึ้นเกมมาที่บันไดกระชากมาตรงนี้ส่งติด อีกทีไหมติดอีกแล้วครับผมวีล่าส่วนของคุณเฟิร์สมาที่เปเล่เปเล่ที่ยนครับมาที่โซเลส one two ไหม one two ไปที่ยนครับ3ไหมลูกนี้ยังครับผมวนกลับมาก่อนเจอยนครับเหมือนกันครับผมยนครับเจอยนครับดักกันได้โซเลสของคุณอาร์มสวนมายกมายาวที่เปเล่อาราโฮของคุณเฟิร์สเก็บได้ครับผม ตั้งเกมกันใหม่ที่บุฟฟอน รอพันยาวไปที่ใครไปที่เปเล่ครับผมเปเล่ตั้งเกมได้ไหมตั้งได้อยู่มาที่เวลาจะยก ฟาวครับลูกนี้เข้าข้างหลังครับผมกับการบอกข้างหลัง ไม่ให้ใบเหลืองก็บุญแล้ว ลูกเซตเกมของคุณเฟิร์สนะครับผมโดยมิเชลพัตทินีจะโยนเข้าไปหรือเปล่าลูกนี้โยนเข้าไปครับผม ไปที่จูดเบลลิงแฮมตั้งเกมได้ไหมมงสกัดมาที่เอาเดี๋ยวไงลูกนี้ เรียบร้อยอีกแล้วโอ้โหลิ้นพันไปแล้วคนพลาดเมื่อกี้ คือมองไม่ทันครับผมน่าจะเป็นการผิดพลาดของคุณอาร์มเนาะลูกนี้ส่งให้เขายิงหรือเปล่านั่นไงใช่เลยครับผมลูกนี้เป็นการอาจจะเป็นการกดส่งไปแล้ว cancel ไม่ได้เพราะว่าใน mobile เนี่ยถ้ากดส่งไปแล้วก็คือไม่สามารถกด cancel ส่งได้ ก็เป็นการที่พลาดหน้าประตูเนาะส่งให้กับลุงลุมของคุณเฟิร์สสังหารเข้าไป จากการผิดพลาดของคุณอาร์มนะครับ ได้เปรียบมากครับคุณเฟิร์สครับผมนำไปก่อน3-0เพียงแค่12นาทีเท่านั้นครับผมแต่ว่ายังเวลาเหลือเยอะเนาะลูกกลมอะไรก็เกิดขึ้นได้ คุณเฟิร์สขึ้นเกมมาที่หลุยส์โซเลสส่งติดเวล่าโยนครับของคุณอาร์มสวนมาที่หลุยส์โซเลสตบเข้ากลางมาที่เปเล่ได้ไหมได้อยู่ครับลูกนี้มาที่จูเบลแฮมมาเป้ติดเบเกอร์มี่ของคุณเฟิร์สครับผมสวนกลับมาที่เปเล่ ลูเมดิเก้มิเชลพาตินี่แทงยาวมาที่เปเล่ถึงไหมไม่ถึงติดเวล่าของคุณอาร์มครับผมเปิดยาวมาที่ตูราม ตบเข้ากลางมาที่โยนครับ มาที่เบอร์ริงแฮมอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวบรรทัดหนึ่งทีส่งไหมส่งติดครับผมวีล่าดักได้ครับผมคุณเฟิร์สจะสวนอีกทีครับผมมาที่โยนครับ ดึงช้าๆครับผมเกมนำ3ลูกแล้วไม่ต้องเร่งเลยคุณเฟิร์สแบบ น่าจะชิลอยู่ครับประมาณนี้ นะจังหวะนี้ <laughs> เป็นผมก็เลี้ยงกระบอลกับประตูแล้วก็ส่งออกมาไม่ใช่ มาดูกันต่อครับผมคุณอาร์มขึ้นเกมมาที่หลุยส์โซเลสครับผมยกยาวมาที่เบอร์นิงแฮมติดเบอร์กมี่ของคุณเฟิร์สสวนกลับมาที่รูเมดิเก้ยังไงติดบันไดครับผมดักได้ของคุณอาร์มมาที่เอ็มบัปเป้โยนครับยังไงตัวยูเบอร์แฮมยิงไกลลูกนี้ ติดเซฟครับผม ยังไม่ได้ครับลูกนี้ลูกตีไข่แตกครับผมจากคุณอาร์มเป็นลูกทุ่มของมาเป้ผมทุ่มมาที่ฟินิชลามวนไปวนมา1ที2ที3ทีมาที่เบอร์นิงแฮมมาที่โยนครับโดนดักโดยอาราโฮของคุณเฟิร์สสวนมาที่โยนครับยกมาที่หลุยส์โซเลสแทงยาวมาที่ลูเมดิเก้ติดเวล่า เบอร์นิงแฮมของคุณอาร์มแทงยาวมาที่ไม่ได้ครับผมตูรามดักได้ส่งติดอีกทีนึงส่งติดกันอีกแล้วครับผมติด2รอบ3รอบแล้วตอนนี้ ดักบอลกันแม่นมากครับผมจะเป็นเหมือนรู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้วแต่ตอนนี้คนพากลิ้นพันอีกแล้วครับ <laughs> ผมเพิ่งพากย์ครั้งแรกครับทุกคนถ้ามีตรงไหนที่อยากจะติอยากจะด่าก็ด่าพี่โบ๊ทครับเลือกผมมาพากย์ไม่เกี่ยวกับผม ขึ้นเกมมาที่คุณอาร์มอีกรอบนึงครับลูกนี้มาที่โยฮันครับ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 ยาวมาที่เปเล่เปเล่มาที่มัปเป้มัปเป้ยังไงวนไปวนมาวนไปวนมารอแบ็กเติมครับผมพี่นิรามเปิมเข้ามายังไงเอก crossing ไหมลูกนี้หลอดม่วงเข้าไป tap in โดยโยนครับเรียบร้อยครับลูกนี้โอ้โห ตีไข่แตกจนได้ผม3-1ลูกนี้รอแบ็กเติมจากฟินิชลามผมโดย เอ็มบัปเป้เนาะแล้วก็ tap in เอ็ด crossing เข้าไปลูกนี้ผู้รักษาประตูทำอะไรได้ยากอยู่แล้วผมเป็นชีวิตจริงก็แพ้ลูกอย่างนี้เป็นการ tap in จากลูกกลางอากาศจังหวะเดียว ค่อนข้างที่จะป้องกันยากนะครับ ติดตื้อมาเป็น3-1ครับผมโดยโยฮันครับของคุณอาร์มนะครับคุณเฟิร์สขึ้นเกมขึ้นมาใหม่ครับผมจะเอาลูก4ไหมมาที่พิเชบาดินี่ ติดวันได้มาที่ฟินิรามฟินิรามฮอนได้ของคุณเฟิร์สส่งติดนูเมริเก้หน้าประตูยังไงครับผมโอ้ลูกนี้อันตรายครับผมถ้าเป็นโค้ชผมนี่ด่ายับแล้วนะครับโค้ชป๊อปซิล่าครับ มาที่บาดินี่ของคุณเฟิร์สมาที่เปเล่มาที่นูเมริเก้ยังไงติดอีกแล้วมาที่บริแฮมกระชากลากโซ่ยังไงลูกนี้ไปไหนไปไหนไปไหนเข้ามาตรงกลางที่ฟินิรามมาที่ ฟินิรามอีกทีหนึ่ง เลี้ยงเข้ากลางจี้มาที่เปเล่ เปเล่ลืมบอลลูกนี้ลืมบอล <laughs> ลืมบอลครับเปเล่ลูกนี้ ดักได้ครับผม คุณอาร์มบุกอีกทีหนึ่งมาที่เวล่า เวล่ามาที่วิโซเลสติดเวล่าของคุณเฟิร์สคุณเฟิร์สส่วนมาที่นะครับยังไงกระชากลากโซ่ลูกนี้แทงยาวมาที่เปเล่เปเล่เปเล่ one two กันมาที่มันครับลูกนี้ วนไปวนมา1ที2ที3ทีส่งมาที่ตรงกลางติดเวล่าเวล่าของคุณอาร์มจะสวนอีกทีนึงโยนครับโยนครับกระชากลากโซ่ไปยังไงกระชากกระชากมองเพื่อนอยู่เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนช่วยหน่อย ตับเข้ามาดับทัดหลอดฟ้าลูกนี้โอ้โหไปติด special ครับลูกนี้จบเลย จังหวะตะกี้ทำสวยครับคุณอาร์มก็ลากมาครึ่งสนามผมโดยโยนครับของคุณอาร์มเนาะแล้วก็ตบเข้ากลางให้เปเล่จะ double touch หลอดฟ้าปั่นเข้าไปครับแต่ว่าไปติด special แล้วก็เหมือนบอลมันจะหลุดเท้าด้วยก็เลยกลายเป็นมุมที่ไม่สามารถยิงเข้าไปได้มาใหม่ครับลูกนี้อีกทีหนึ่ง double touch หลอดฟ้าอีกทีครับเอ็มบัปเป้ส่งติดยิงติดสามทีเปเล่เรียบไม่เข้าครับโอ้โห ลูกนี้ double touch หลอดฟ้าปั่นโค้งๆจะซ้ำอีกทีไม่ได้ครับผมจะยิงไกลอีกทีก็ติดครับผมติดเซฟผู้รักษาประตู โมเมนตัมเริ่มมาผมคุณอาร์มในช่วงเวลาหลังของครึ่งแรกครับผมก็บุกยับยับเลยแต่ว่ายังเป็นจังหวะที่ขาดขาดเกินๆนิดหน่อยครับผม เกือบจะได้ด้วยที่2หลายครั้งแล้วก็ขึ้นเกมใหม่ที่วันไดครับ มาที่มิเชลบาตินี่ของคุณเฟิร์สดักได้จะส่วนไหมลูกนี้หลุยส์โซเลสกระชากลากโซ่วนกลับมาดึงให้ช้าเกมนำดึงให้ช้าก่อนให้จบครึ่งแรกไปก่อนค่อยตั้งเกมใหม่ในครึ่งเวลาหลังหรือเปล่าหลุยส์โซเลสตั้งเกมมาตบกลางมาที่ติดเวลามาที่หลุยส์โซเลสของคุณอาร์มจะสวนยังไงยกไหมไม่ยกดึงให้ช้ามาที่นะครับทางขวา นะครับกระชากลากโซ่ไปยกมาที่โซเลสโซเลสมองตั้งมาที่เปเล่เปเล่ตบมาแล้วมาทัดหลอดฟ้าไม่ได้อีกแล้วครับผมจังหวะนี้ โอ้โห ผมว่าคุณอาร์มเนี่ยต้องทำบุญนิดนึงนะจังหวะเมื่อกี้คือสูตรสำเร็จของ pro player นะครับผมก็คือตบเข้ามา double touch ก็คือถ้า double touch ติดแล้วก็ปั่นโค้งเข้าไปโอกาสเข้าประตูลูกนี้ก็คือน่าจะประมาณ 95% มาดูกันต่อครึ่งหลังครับผมในครึ่งเวลาหลังอีก 45 นาทีคุณเฟิร์สนำคุณอาร์มอยู่3-1คุณอาร์มเคลียร์ก่อนนะผมขึ้นเกมจากซ้ายไปขวาผมในเสื้อสีชมพูเหมือนเดิม มาที่มาเป้มาเป้ยึกยักยึกยักยังที่มาที่วิเอล่า ส่งมาที่ตูรามตูรามมาที่เน็ตเวทครับน่าจะเพิ่งลงมาใหม่ครับผมทาเวลเน็ตเวทยกยาวมาที่บิลแฮมได้ไหมติด คุณเฟิร์สดักไปได้ครับผมมาที่นี่มาที่เปเล่จะสวนแทงยาวมาที่ยูนครับแทงยาวที่มาที่โซเรสยังไงถึงไหมไม่ถึงยูนวันไดดักได้ครับผมของคุณอาร์ม มาที่มันพาที่นี่ ลูเมนเก้ดึงกระชากมาที่โซเลสหลอดฟ้าลูกนี้ ไม่ได้ครับลูกนี้น่าจะเบาไปผมหรือว่าติดกองหลังก็ไม่รู้ว่าผมขึ้นเกมใหม่ของคุณอาร์มมาที่มาเป้ เวล่าโยนยาวมาคุณเฟิร์สเก็บได้ครับลูกนี้ มาที่เวลาของคุณเฟิร์สแทงยาวเอาลูกนี้ยังไงอันตรายครับผมส่งติดไปแล้วคุณเฟิร์สเอาไม่ใช่คุณอาร์มสวนแทงมาที่เปเล่วนไปวนมายังไงลูกนี้หาช่องมาที่ตุลามหลอดม่วงเข้าไป ลูกนี้ จัดระเบียบร่างกายไม่ดีครับผมนะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษผมจำไม่ได้ว่าพูดว่ามันเป็นศัพท์ว่าอะไร แต่ว่ายังได้ลูกเตะมุมครับผมเป็นกลายเป็นดีไปลูกนี้ เปเล่ เปิดมาที่วันไดมงได้ไหมเรียบร้อยครับลูกนี้โอ้โห กลายเป็นดีครับลูกนี้ เกิดจากจังหวะที่ตูรามครับหลอดม่วงจากการจัดระเบียบร่างกายไม่เรียบร้อยครับผมกลายเป็น ได้ลูกเตะมุมจากการสกัดจากกองหลังของคุณเฟิร์ส แล้วก็กลายเป็นลูกเตะมุมที่ทำประตูที่2ตีตื้นขึ้นมาได้ครับผมอีกลูกเดียวนั้นคุณอาร์มผมบอกแล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้จากลูกกลมๆครับผมตีตื้นขึ้นมาเป็น3-2จากเวอร์จิลวันได ครับผมคุณอาร์มตีตื้นขึ้นมาเป็น2-3ผมดูเดือดขึ้นเยอะครับคู่ชิงชนะเลิศของเราในวันนี้ช่องว่างห่างกันเพียง1ลูกเท่านั้นคุณเฟิร์สบุกขึ้นมาจะเอาลูก4เท่านั้น double touch จากลูเมนิเก้ติด มาที่ปาที่นี่ยังได้อยู่วีล่าของคุณอาร์มดักได้ครับผมติดอีกทีมาที่วีล่าของคุณเฟิร์สมาที่เบอร์คมี่ส่งมาที่ปาที่นี่ตบเข้ากลางมาเปเล่ลูเมนิเก้อีกทีนึงวน1ที2ทีติดยูริแฮมของคุณเฟิร์สของคุณอาร์มครับผมประธานโทษ คุณอาร์มขึ้นเกมมาทางซ้ายครับพินิจลามกระชากลากโซ่ไปยึกยักยึกยักหนึ่งทีตบมาที่มาเป้ข้างในมาเป้วนหนึ่งทีกลับไปที่ฟินิชลามอีกรอบจะยกไหมไม่ยกครับตัดเข้ากลางแทงมาที่วูเดนแฮมเน็ตเวทยังไงเดี๋ยวประทัดซัดไม่ได้ครับผมติดบล็อก คุณเพิร์ธเกี่ยวมาก่อนครับผมเอาโชว์ไว้ก่อน ฟินิชลามของคุณอาร์มจะบุกอีกรอบหนึ่งแทงมาที่มัมเป้ถึงด้วยมัมเป้มาที่จูดเบนแฮมแทงมาที่ฟินิชลามเอ็ดคอซิ่งเข้าไปลูกนี้มงได้ไหมไม่โดนครับผมคอสั้นไปนิดนึงเนาะ ปูเปเล่เราคอสั้นไปนิดนึง เกือบจะได้แล้วครับผมลูกนี้คอสยังสวยฟินิชลาม ลูกทุ่มของคุณเฟิร์สครับผมตั้งมาที่ยนครับตั้งใหม่มาที่ตูราม เปลี่ยนแกนมาที่เบอร์กามี่มงได้ไหมมงได้ติดเวล่าของคุณอาร์มอยู่ดีครับมาที่ฟินิชลามฟินิชลามย่องย่องย่องแทงกลางมาที่ติดเปเล่ของคุณเฟิร์สรูมิริเก้จะสวนพาที่นี่ one two ติดวันได้คุณอาร์มแทงมาที่ติดเวล่าของคุณเฟิร์สอีกแทงมาที่ยวนครับของคุณเฟิร์สจะสวนครับแทงติดตูรามติด3 4 5 รอบ7 8 รอบ90 รอบยังไงลูกนี้ย่องติดอีกแล้วครับผม อีกรอบไหมไม่มีแล้วคุณเฟิร์สบอกไม่ได้กินแล้วต่อไปมาที่พาที่นี่คุณเฟิร์สจะบุกแล้ว โซเลสตบเข้ากลางมาที่เปเล่มาที่รูเมริเก้อีกรอบนึงพาที่นี่ไม่ได้ครับลูกนี้วันได้ของคุณอาร์มดักได้จะสวน มาเป้แทงกลางมาที่มาเวลเน็ตเวดกระชากกระชากโล่งๆตรงกลางยังไงแทงติดมารินี่ของคุณเฟิร์สดักไว้ได้ครับผมลูกนี้จะส่งสวนก็ไม่ถึงอีก พาทินี่ของคุณเฟิร์สแทงติดฟินิลามฟินิลามแทงกลับมาได้ไหมลูกนี้ วีล่าเก็บได้ของคุณเฟิร์สโยนครับวิ่งวิ่งมาที่เปเล่ ล่างมาที่โซเลสโยนครับอีกรอบนึงยังไงลูกนี้จะ one two ไม่ได้ครับรายการแย่งจะเท้ามาเลยแทงสวนกลับมาที่โซเลสคุณอันจะสวน one two สวยมากลูกนี้ยังไงครับลูกสามจะมาหรือเปล่ากระชากกระชากข้างในเยอะมาก ส่งถึงไหมไม่ถึงครับวีล่าดักไว้ได้ครับผมของคุณเฟิร์สจะแทงสวนบอลไม่ถึงอีกลูกนี้เปเล่ของคุณอาร์มดักไว้ได้ มารีดักไว้ได้อีกบอลแฮมของคุณอาร์มดักได้อีก double touch ลูกนี้ double touch หลุดอีกแล้วครับคุณอาร์มวันนี้ double touch หลุดประมาณ 3-4 รอบแล้วที่ผมดูมา <laughs> ต้องเข้ามาทำบุญนะครับ หรือไม่ก็ต้องไปใส่ sole control สัก5 อัน <laughs> ไม่ได้ครับทุกคนใส่ได้แค่อันเดียวส่งติดมาที่วันได้ของคุณอาร์ม มาที่ฟินิลามเอมาเป้ โยนครับของคุณเฟิร์สเก็บบอลได้ หลุยส์โซเรส เวียร่า พาทินี่ติดเบรนแฮมของคุณอาร์มสวนลูกนี้ ส่งมาที่เปเล่ เน็ตเวด โยกมาที่ตรงกลางไม่ได้พีร่าดักไว้ได้ของคุณเฟิร์สเคลียร์ออกมาก่อนมาที่เปเล่ ฟูมิเก้ตบกันมาเปเล่ข้างบนพาทินี่ลูกนี้ยังไง fake shot ไปหนึ่งที ดักไว้ได้ครับผมคุณอาร์มมาที่มาเป้เปลี่ยนแกนมาที่เน็ตเวด แทงยาวมาหลุดลูกนี้ยังไงครับโซเลสหลุดเดียวแล้ว ลูกนี้เอียงเข้าไปส่งโอ้โห ตัดเข้ากลางแต่ไม่ยิงครับลูกนี้เลือกส่งครับ คุณเฟิร์สดักไว้ได้ครับทำสวยมากลูกนี้เกือบครับอีกนิดเดียว ตูราม เน็ตเวด คุณอาร์มจะบุยทีครับผมเปเล่ one two มาที่เน็ตเวดอีกรอบนึง one two one two three four five love you ไม่ได้ครับติดครับผมจะตบเข้าไป double touch ไม่ทันครับลูกนี้คุณเฟิร์สรู้ทันดักไว้ได้เปเล่โจ๊ก ยังไงลูกนี้วิ่งแซงไหมแซงไหมแซงไหมแซงครับผมโอ้โหไม่ทันครับผมเกือบจะแซงอยู่แล้วแต่ว่าอะไรกัดขายาว อันนี้86นาทีครับผมเหลือเวลาอีก4นาทีเท่านั้นครับคุณเฟิร์สจะกำลังจะเป็นผู้ชนะเนาะคุณอาร์มจะตามมาได้หรือเปล่าตอนนี้ double touch ลูกนี้ เน็ตเวดครับผมน่าจะได้อยู่ประมาณ2 play ครับผมคุณอาร์มเน็ตเวดอีกทีนึง แทงยาวติดเบลดินี่ครับผม เป็นลูกทุ่มของคุณอาร์มครับเป็นลูกทุ่มเนาะ ทุ่มโดยตูราม ตูรามยังไงหันไปทางไหนดีคุณเฟิร์สดักหมดแล้ว คุณเฟิร์สดักไว้หมดแล้วทุ่มมาที่เดวเนซี่เพิ่งลงมาเน็ตเวทตบเข้ากลางมาที่ตบติดเวร่าเน็ตเวทได้อีกทียามา เพิ่งลงมาสดๆร้อนๆ super sub วนไปวนมาวนไปวนมามาที่ตูรามเอ็ด crossing เข้าไปไหมยกไปติด คุณเฟิร์สดักได้ครับลูกนี้ตบกำลังมาที่ไลการ์ด วันได มาที่ฟิลิรามยังไงของคุณอาร์มอีกประมาณเพ2เพเท่านั้นมาที่เวร่า หมดเวลาการแข่งขันครับผมไม่ทันเนาะ คุณเฟิร์สเป็นผู้ชนะครับผมรายการ128ทีมครับผมอันนี้ก็คือ2คนสุดท้ายเนาะจาก128คนก็เราได้ผู้ชนะแล้วก็คือเป็นคุณเฟิร์สจากขับ NGU นะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับฟังรับชมรับฟังกันนะวันนี้ครับผมก็ถ้ามีอะไรที่ผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย